ท่าบริหารสำหรับคนท้องผูกบ่อยนะคะทำยังไงดีท่าแรกนะ เดี๋ยวเราสอนนวดท้องขยับกระตุ้นลำไส้กันก่อนนะคะลำไส้ใหญ่ของเราวางตัวจากขวาล่าง โค้งขึ้นไปด้านหลังพาดผ่านมาด้านหน้า แล้วก็ลงมาทางล่างซ้าย แล้วก็กลับไปตรงกลางด้านล่างนะคะ เคยทำให้ดูคลิปที่แล้วลองย้อนไปดูได้อ่ะทีนี้วิธีการอย่างแรกนะคะ ให้เราทาครีมหรือว่าใช้แป้งใช้อะไรก็ได้จะได้ไม่เสียดสีเจ็บนะคะ เวลาที่เราลูบผิวเราเนาะเราลูบจากล่างขวาเฉียงขึ้นมาหาบนซ้ายแบบนี้ทำสัก 10 ถึง 30 ครั้งแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันนุ่มหรือยังนะคะ เสร็จแล้วให้เราลูบจากขวาบนค่อนมาทางด้านข้างด้านหลังหน่อย ลูบลงไปหาด้านล่างซ้ายแบบนี้ อันนี้เป็นทิศทางที่ 2 ทิศทางที่ 3 ให้เราลูบจากหลังซ้ายบน ลงไปที่ด้านล่างซ้าย เป็น 3 ทิศทางแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเริ่มลูบเป็นตัวยูคว่ำเริ่มจากขวาล่างมาทางขวาบนไปทางด้านหลังกวาดระหว่างกลางมาแบบนี้ ไปซ้ายบนด้านหลัง แล้วก็ลงมาซ้ายล่างแล้วกลับมาตรงกลางทำแบบนี้ประมาณ 10ถึง30 ครั้งแล้วแต่ว่าพุงนิ่มหรือยังนะคะ อันนี้จะเป็นการกระตุ้นให้อุจจาระเคลื่อนตัวแล้วก็ให้ลำไส้ของเราอ่ะมันมีการขยับเคลื่อนไหวมีการหดตัวเพิ่มมากขึ้น